ครับสำหรับกรรมการผูช้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับนรินทร์พองยิรันให้คะแนนสามท่านปร,รินฐานธนบูลปอระเมศตึกดีละไพฑูนกบกลางครับนี่ครับดูประวัติไายแดงนะครับเพชรสีแดงสิจเจริญทรัพย์ครับนานธานีหัวหน้าคณะผู้จัดการครับของชมรมมวยสยามภาคใต้หัวหน้าคณะก็บังลียลาประธานคณะกรรมการบริหารขอบคุณท่านดรพงศ์วิเศษไพฑู์ขอบคุณ,ณ c p f ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ C ีพี ธุรกิจ5ดาวสร้างงานสร้างผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตยผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยมวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับเอาละรครับคู่นี้นะครับเรียกว่ามีเงิครับสามหมื่นบาทนะครับตะกี้สถานจากแอปยอดนิยมเลยนะครับร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดมีมีเยะถือว่าเจอกระดูกครับเพชรสี ทัดเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์สงสารฟรีซื้อแบบหนึ่งห้าห้าห้าสามห้าห้าห้านะครับนอกจากนั้นคาทัดยังมีอีกหนึ่งธุรกิจครับก็คือโฮมทัชครับแต่ที่อยากจะซื้อบ้านใหม่หรือว่าอยากจะรีไฟแนนซ์บ้านมีที่คาทัดนะครับซื้อแบบหนึ่งห้าห้าห้าสามห้าห้าห้านะครับพร้อมคุณนรงค์วอกประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอเดินขยับเข้าหาเลยประีสถา,านเอาใส่รูปร่างที่ได้เปรียบที่สอ,องนะครับเล่นกันเจ็บเจ็บทุกเม็ดครับ โอ้กำปฟ้นดีชนะขุนหารไก่สีพบ็อกซิ่งมาด้วยกันครับแข้งขวาหมัดนิดเดียวครับจำกัดครับผพ้ผลิตและแมททิปปี้ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดอาก็ออกใกล้สวยด้วยนะครับประจีประถานคล้ายๆกันเลยครับโอ้ยนี่ซายหนา ไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกกายะสั่งซื้อโทร020160000รถที่ Li ยแอดนะครับลายแอดีดี999บันไดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้งเหงือ่อขึ้นโผสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทร02016ดีเข้มโดนจนจุดสุดท้ายและคุณลงว่องประเสริฐก,การบริษัทวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับยกนี้นะครับทีมงาน ครับเอราวันนี่โดยบางเลียบากีสถานนั้นเดินให้เร็วนะครับออกแข่งน้าไปก่อนแล้วก็ปล้ำในยยแต่ว่าวงในนี่ก็มาเจอก,กับเข่าอาชีพเลยนะครับอย่างเพชรสีแดงยัดจะกดแขนไล่แขนเอาไว้มาดนมีมียากระตุ้นมาแล้วครับแต่ว่าเพชรเพชรสีแดงมแม่แกก็โต้ลำหนักหนักเหมือนกันครับอาตีนนี่ครับแม่ซดกันกลางเวทีเลยครับแม่าติดบ,บางแมนายนายครับมาดู ยกเข้าไปปากกีสถานเพชรสีแดงนี่ครับไหยม,มาเลี่ยมตัวตีปาก,กีถือว่าโอ้สู้กันสนุกเลยนะครับยกที่สามนะเรเปียกเข้าไปรี่มดขยับเข้าหาตะรอดนะครับแต่ว่ามาโดนกดแขนเอาไว้ครับไม,ไม่ยอมให้ขึ้นคอเหมือนกันเพชรสีแดงเพราะว่าตัวเล็กกว่ารู้แลลวครับถ้าแม่คู่ชกขึ้นได้นี่น่ากลัวพยายามต้นนิดเดียวนี่เข้าที่สองแน่กับปัดปัดมาอ้าวแกแก,แบบกับปูยสอกรับปาฟันน่ากลัวเลยครับ โอ้ยบวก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 เท่เทเทเน่กลัวเลยนะครับอยู่ที่ว่าใครจะพาโดนของใครก่อนนป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก,ก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรที่0860ตองสตอง 8. ขอบคุณกาแฟดีเซเวันรสชาติความนัวที่คุณพิสูจน์ได้ยินดีรับเกิดแทนติดต่อคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับมียาชีพมาถามหมื่นบาทเหมือนกันกน,นะครับเพชรสีแดงโอ้ทีมง,งานนี่บอกอันก็ทิ้งเดินก่อน เอาเลยครับมีบัตมีศอกปวกกันแบบนี้เลยครับบอสเดีย๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันนะครับตีอย่างเดียวครับโอ้อโหนี่ครับน,น้านามโอ้โหดูมตอนนี้เป็นสงครามเข่าครับช่วงแักออกมานี่จังหวะแรกจังหวะโอ้ยแต่ดูครับมาปากิปติดเข้าบายเฟซสีแดงจริงเลยครับโอ้ยคู่นี้เชรสีแดงเองโอ้โช่วงต้มยก ดักแทงด้วยคือตัวแล้วก็จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยับต้ด้วยเอาละครับเริ่มมาแล้วนะครับวงในว่าสถานการณ์นี้มันคู่ขี่สูสีจริงๆครับอโอ้โหแหมสอกมาสอกคืนเอาไหนยกโยกไปทันสีแดงปากแล้วนะครับไม่มียอมเหมือนกันเอาขยับก็ไปชนไปเรื่ยอยนี่นะครับโดนกอกบวกเอามาดูกัน ใช่พอมด้วยแอปพลิเคชัน Pri ทีวีดูมวยสุดคุ้มครับ8ปคู่เต็มอิ่มดีเลยเพียง2วินาทีดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ขอบคุนว้เด็ด789ด้าองสอมภูร,รีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาตามลำดับเลยนะครับตะกี้กระฐานออกได้หนักๆเปียดก,ก้ไาไปมีกองขลับด้วยครับโอ้เ<อ><อ>นื้อ,นอเน้นๆเรับสวดน้ำเงินนี่แกก็ขย,ยันจริงๆครับ วงไหนตีได้ไหมการออกได้ทุกหน้าเลยครับอ้าวปากีติดเข้าไปเบียดเข้าไปเสียบเข้าไปโอ้โหแต่ว่าเพชรสีแดงแห็งแกครับลกูกสิทธิ์สิทธิ์รักเลยครับทีวีจเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับโอ้โหอันนี้ชนะกันแน่